นี่พี่น้องควายหนูมันอยู่ในนี่ แต่ก่อนมันหกหกได้เมื่อกี้นี่ค่อยเอาอันจากกัน ทางหญ้ามาถางดิ หูมัน อยู่ในนี่แหละเดี๋ยวค่อยสิฮื้ออันนี้ออก หลุดน้ำกันเนาะพี่น้องสิมันปะถือของมา เด้โอ๊ย มีกระปูตัวหนึ่งในของกันเลย มันค่อยเหือนี่ก่อนแป๊บนึง เอาใหม่เอาก่อน นี่หูมันพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตกพอฝน เปียวมันอยู่พุ่นมันแมนบ่คือไก่กันแท้พี่น้อง เด้ เอาของอัดไว้ก่อน มันเห็นมองเดียวนี่ มีหลายมองบ่จัก ไงหาบ่เห็น เอาคือสอดออกไปหั่นเลย ถ้าได้เห็น เจ๊
ลูกมาเอาไปเลี้ยง
มันหน่อยเกินได้นี่ มันจริง
อืม
โอ้ท่านมื่นตาใช่
มาเลี้ยง
เลี้ยงมันอยู่บ่
โอ้สามตัว
โอ้มาขุดไว้โพดเนาะ ออกนะ เดี๋ยวได้บาทนี่เอาใส่ของใส่ของ เดี๋ยวเห็นดอกมันแล่นนะมันเข่าของมันให้ดีแล้ว จอนไป ใกล้ใกล้แล้ว ไกลแล้วจ้ะ ลูกมันโอ้ยเตือนมัน
ตาย
บ่ลูกมัน
ก็มีหลายตัวนะลุง ถูก
เนี่ยทางไปเด็ด ไกลเลยได้บาท เดี๋ยวมัน เสียง เสียงมันเลย เห็นหางมัน เห็นหางมันเลย โตง่ายเลย
สี่ตัวลุง
ชมชม
ก็เหมือน
นั่น เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
มันก็บอกออกไป
มาแล้ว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  มา มันเอาหลังเขา
ไปได้ไหม
มันเอาหลังเขามันที่แลดออกมัน โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย เขาแล้วเขาแล้ว
เขาเละ เห็นได้แบบนี้ ใช้ผาของ
นี่ดิ โอ้ตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่
โอ้ใส่เอาไหม
ยกมา
จับจับ
มันบอกกัดบ่
บ่ตัวน้อยๆมันสิกัดไง
โอ้มันเข้าไปแล้ว ลงระวังลุงหลายตัวจ้ะ
บ่กัด
นั่นนั่นแหละคือหลายตัวนะ คือหลายตัว โอ้โหห้าหกตัว ขมวนคักเลยโอ้ลุง หลายหลายหลาย
โอ้ยยังหลาย
คุณหลายแท้
เอา
มาใส่ด้วยละละละ
โอ้ยคุณมันไล่โหดเนาะ ได้มาทั้งลูกทั้งแม่เสร็จจังได้พี่น้องบาทนี่ นี่ลูกมัน ลูกมันก็สิบเอ็ดตัว เดี๋ยวค่อยสิเลี้ยงไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ขังใส่นี่ไว้ก่อน ขังใส่นี่ก่อน มันจะบกดองไปบอกพี่น้อง เอาแม่มันลงก่อน นี่ พี่น้องมันสิบ่ไปบ่ เดี๋ยวลูกมันลงบาดนี่ เลี้ยงมันไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเอาอันเพื่องลงใส่มา <laughs> พี่น้องมันบ่ไปบ่ เด เลี้ยงมันไว้ก่อน ให้มันใหญ่ก่อนพี่น้อง โอ้ แม่มันนั่นคือเหลื่อมคักแท้ว่าพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเอาอันนะ เอาเพื่องมาใส่ เพื่องมาใส่มัน พุ่นน่ะลูกมาก็ได้